KONDOsan.
เจ้าชายกำลังเตรียมงานฉลองในพระราชวังสำหรับพิธีครบรอบแต่งงานที่เฉลิมฉลองเขาวางแผนให้ของขวัญซินเดอเรลล่าและเต้นรำกับเธอ
เจ้าชายน่ารักมากที่จัดงานฉลองครบรอบแต่งงาน เขารักท่านมากเลยนะ
ฉันก็รักเขามากเหมือนกันเขาสมบูรณ์แบบมากเลย เซราอิจฉามากเมื่อได้ยินเรื่องการเตรียมงานฉลองในครั้งนี้ แม่ได้ยินเรื่องงานเลี้ยงที่เจ้าชายจะจัดขึ้นเพื่อฉลองวันครบรอบแต่งงานของพวกเขาไหม
ได้ยินสิ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าชายถึงรักซินเดอเรลล่าไม่ใช่เธอน่ะ
ฉันรู้ค่ะแม่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฉันทั้งสวยกว่าและฉลาดกว่าซินเดอเรลล่าตั้งเยอะ
แต่ยังไงเราก็ถูกเชิญไปร่วมงานฉลอง
ให้ตายดีกว่าต้องดูพวกเขาเต้นรำกันน่ะ เจ้าชายยังอยากให้มีความบันเทิงในงานฉลองด้วยเขาจึงเชิญนักมายากลที่เก่งที่สุดในประเทศมา
จะมีนักมายากลในงานเฉลิมฉลองด้วยท่านรู้หรือเปล่า
ใช่ใช่มันวิเศษมากเลย
ฉันอยากรู้เทคนิคของนักมายากลมาตลอดเลยละ
<laughs> ฉันก็ด้วยอะ ขณะเดียวกันณที่หนึ่งในพระราชวังโรซ่ากำลังยุ่งอยู่กับแผนการล่าสุดของพวกเธอ
ฉันอยากให้นายทำตามแผนไว้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราคุยกันนะ ฮะลูกดูไม่ดีเลยเป็นอะไรหรือเปล่าลูกจ๋า
ฉันปวดหัวมากเลยแล้วก็คลื่นไส้ด้วยค่ะแม่
เป็นเพราะงานฉลองวันครบรอบแต่งงานของเจ้าชายเหรอ
ฉันไม่ชอบซินเดอเรลล่าเพราะฉันนั่งตำแหน่งเธอไม่ได้นะสิ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เธอจะได้นั่งมันเร็วๆนี้แหละ
ฉันจะได้นั่งตำแหน่งซินเดอเรลล่าอย่างนั้นเหรอยังไงล่ะแม่คะ
ฉันวางแผนไว้หมดแล้ว นักมายากลจะสลับตำแหน่งเธอกับซินเดอเรลล่า และเธอจะได้เต้นรำกับเจ้าชาย
เขาจะสลับตำแหน่งพวกเราได้ยังไงกันน่ะมันเป็นไปไม่ได้
เขาเป็นนักมายากล มันเป็นงานของเขา
ช่างตัดเย็บชุดซินเดอเรลล่าอย่างระมัดระวังเพื่อใส่ในงานเฉลิมฉลอง พอฟูนี่เป็นชุดที่ฉันจะใส่ในงานเลี้ยงดูสิเป็นไงบ้าง
ฉันชอบมันมากเลย ท่านใส่แล้วดูดีมากที่สุดนะ
วันนี้อากาศดีออกไปเที่ยวที่สวนกันดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นฉันต้องถอดชุดออกก่อน แต่เมื่อซินเดอเรลล่าและโพฟูออกจากห้องโรซาไม่ยอมเสียเวลาเลยสักนิด
นี่คือชุดที่เจ้าหญิงจะต้องใส่มันเป็นสิ่งที่ลูกสาวฉันควรได้ใส่ในคืนนั้น
นักมายากลรับรองกับเธอว่าจะจัดการได้โดยง่าย
โอ้บราโวนายทำงานของนายได้ดีมากเลย
บุคคลและแขกคนสำคัญที่ได้รับเชิญมาร่วมพิธีเริ่มทยอยมาถึงพระราชวัง ท่านเขาเตส ดัชเชส ทุกคนได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานฉลองนี้
แล้วยังไงล่ะทุกคนจะได้ดูลูกในคืนนี้ไงไม่ต้องห่วง <laughs>
แม่คิดว่าฉันจะเปลี่ยนตัวและเต้นรำกับเจ้าชายได้จริงเหรอ
ต้องได้แน่นอนสิลูกบางทีอาจจะได้จูบด้วยนะโอ้ยคิดแล้วเขิน
นักมายากลพร้อมแล้วสำหรับการแสดง
เธอรออยู่ในกล่องนี้และจากนั้นจะออกมาเป็นซินเดอเรลล่าไม่ต้องห่วง
ฉันควรเข้าไปในกล่องเหรอ
ใช่แล้วเธอจะรอในห้องลับตรงนี้ไงล่ะ
เรื่องชุดเรียบร้อยแล้วแต่หน้าของฉันล่ะดูสิ
พลังเวทมนต์ไงเชื่อแม่สิไม่ต้องห่วงลูกจ๋า
ซินเดอเรลล่าเตรียมพร้อมแล้วเธอใส่ชุดใหม่ของเธอ พอฟูฉันดูเป็นไงบ้าง
เธอดูสวยมากเลยละ
งานฉลองครบรอบแต่งงานได้เริ่มขึ้น โรซ่าฉันหาเซราไม่พบเธอจะมาร่วมงานฉลองด้วยหรือเปล่านะ
โอ้เธอไม่ค่อยสบายแต่ส่งความยินดีมาด้วยแล้วล่ะ
ถึงเวลาแสดงมายากลแล้ว
ว้าวเขาดึงเพื่อนฉันออกมาจากหมวกด้วยมันยอดเยี่ยมมากเลยโอ้สุดยอดอะ
ดีแต่เวทมนต์ของฉันก็ดีเหมือนเขานะ
มันแน่อยู่แล้ว
ในตอนนั้นเองนักมายากลได้เชิญซินเดอเรลล่าให้ขึ้นไปบนเวทีเพื่อร่วมแสดงกลที่ดีที่สุด
หวังว่าเขาจะไม่ทำให้ซินเดอเรลล่าหายไปนะ
ทุกคนต่างก็สงสัยว่าจะเกิดอะไรต่อไป
ว้าวแต่ซินเดอเรลล่าอยู่กล่องอีกใบนี่นะก็ทำได้ยังไงกันนะสงสัย
เจ้าชายและแขกต่างประหลาดใจและปรบมือให้
โอ้ใช่เก่งมากเลยสุดยอด
เซราเข้าแทนที่ซินเดอเรลล่าและนั่งลงที่โต๊ะของเธอ
ท่านเข้าไปอยู่ในกล่องอีกใบได้ยังไง
บอกไม่ได้หรอกฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น นี่เร็วเข้า เป็นกระต่ายที่ดีได้แล้วโพฟู โพฟูสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อได้ยินวิธีการพูดของซินเดอเรลล่า
มาดูกันว่าความลับของกล่องนี้คืออะไรกัน ฮะ ซินเดอเรลล่าท่านอยู่ตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้นซินเดอเรลล่าตื่นสิเร็วเข้าตื่นเร็วซินเดอเรลล่า
เกิดอะไรขึ้นแล้วฉันอยู่ที่ไหนเหรอ
นักมายากลพาเธอมาอยู่ในกล่องใบนี้และทำให้เธอหลับไปแล้วใครออกมาจากกล่องล่ะ
กล่องอีกใบเหรอ เล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ซินเดอเรลล่าเข้าใจทุกอย่างที่โพฟูเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โรซ่าต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ฉันว่าคนที่นั่งตำแหน่งของฉันคือเซราเธอไม่ได้อยู่ในงานฉลองด้วย
ออกไปกันเถอะไปเล่นให้เกมนี้จบลงไปเถอะ
อย่าเพิ่งรีบฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น
เราจะทำยังไงกันเหรอ
เพอฟูเธอช่วยเอาคทาวิเศษมาให้ฉันที ขณะเดียวกันเจ้าชายกำลังจะให้ของขวัญกับภรรยาสุดที่รักของเขา ขอบคุณเจ้าชายท่านทำให้ฉันมีความสุขมาก
โอ้ยินดีด้วยนะเจ้าหญิงสร้อยของท่านงานประณีตมากเลย
หลบให้พ้นสายตาคนโพฟูกลับมาพร้อมคทาวิเศษในมือ คราวนี้ถึงตาฉันเล่นมายากลบ้างแล้ว
ว้าวสุดยอดเลย
ก่อนอื่นต้องคืนร่างของเซราซะก่อน มันน่าอายที่รับของขวัญของคนอื่นนะเซรา ตอนนี้เรามาฉลองกันต่อเถอะ และเวลาที่หยุดก็เดินต่อ
ตอนนี้แหละช่วงเวลาที่เซราเฝ้ารอมานาน
โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะเนี่ย
โอ้เซราแต่มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยนี่เธอ ตายแล้ว